สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวัดสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชลบุรีเขตสาม ภายใต้การควบคุมดูแล โดยท่านผู้อำนวยการสมโชคยินดีสุข วันนี้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแสดงในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน พวกเราได้นำเอาศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆ ของเมืองชลบุรีมาแสดงให้ทุกท่านได้รับรู้ว่า ชลบุรีก็มีเอกลักษณ์ไทยที่งดงาม คือคุณค่าแห่งวรรณคดี คือประเพณีวัฒนธรรมล้ำสมัย คือภูมิปัญญาบรรพชนของคนไทย คือเอกลักษณ์อันยิ่งใหญ่ให้โลกลือ
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนดังว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วนบพนมไหวเคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจำและโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานิน พระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดวาไกลๆม ที่พระสอนให้เรา ทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยได้ทั้งธานิน พระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี